ส่วนในเรื่องของการเมืองนะครับที่ผ่านมานะครับหลังจากที่สนชนะครับสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับก็มีมติถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับในคดีที่ปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตโครงการรับจำนำข้าวทำให้คุณยิ่งลักษณ์เองก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นเวลาห้าปีนะครับดูเหมือนว่าหลังจากที่มีคำตัดสินออกมานะครับทำให้กลุ่มที่เป็นแกนนำการเมืองเก่านะครับหรือว่ากลุ่มที่ให้การสนับสนุนคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเริ่มออกมาเคลื่อนไหวมากขึ้นนะครับมีการต่อต้านการทำงานของคสช.ทำให้ในช่วงที่ผ่านมานะครับเราก็จะเห็นว่าคสช.เองก็เรียกตัวบรรดาแกนนำอาจจะเป็นกลุ่มนปชเก่านะครับเข้ามาเรียกการหารือครับเพื่อปรับทัศนคตินะครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับถึงมาตรการที่คสช.นะครับได้มีการออกมาพูดคุยกับบรรดาแกนนำต่างๆนะครับตรงนี้จะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรกันบ้างติดตามกับรายงานพิเศษครับ
ค่ะ ค่ะ
แรงกระเพื่อมหลังการถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในคดีโครงการรับจำนำข้าวและการวิพากษ์วิจารณ์การเมืองไทยของแดเนียล รัสเซลผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐอเมริกาทวีความสั่นสะเทือนมากขึ้นทุกขณะโดยเฉพาะการโพสต์ข้อความส่งสัญญาณทางการเมืองของแกนนำพรรคเพื่อไทยและเหล่าแกนนำกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ร้อนถึงคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ที่ต้องสั่งการให้พลโทกัมปนาท รุดดิษฐ์แม่ทัพภาคที่หนึ่งในฐานะผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยเรียกตัวบรรดาแกนนำทางการเมืองของกลุ่มขั้วอำนาจเก่ามาชี้แจงทำความเข้าใจเพื่อให้การนำพาประเทศเปลี่ยนผ่านไปสู่ความสงบเรียบร้อยตามโรดแมปคสช.ไล่เรียงมาตั้งแต่นายสิงห์ทองบัวชุมฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยถูกเรียกมาทำความเข้าใจเป็นรายแรกจากนั้นก็ได้ทยอยเรียกมารายงานไม่ว่าจะเป็นนายจาตุรนต์ฉายแสงอดีตแกนนำพรรคเพื่อไทยนายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายพิชัยนริธพันธ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและนายณัฐวุฒิใสเกลือแกนนำกลุ่มนปช.มีรายงานว่าในวันจันทร์ที่สองกุมภาพันธ์อาจจะมีการเรียกตัวนายวรชัยเหมะแกนนำนปชสมุทรปราการเข้ามารายงานตัวเพิ่มเติมส่วนกลุ่มบุคคลที่อยู่ในข่ายที่ต้องจับตากันต่อไปเช่นนายพานทองแท้ชินวัตรบุตรชายพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปชส่วนแนวทางในการบริหารจัดการความมั่นคงของคสช.หลังจากนี้จะมีการจับตาความเคลื่อนไหวทั้งบนดินและใต้ดินโดยเฉพาะการปลุกระดมผ่านเว็บไซต์และโซเชียลมีเดียซึ่งถ้าเป็นข้อความเสียดสีวิพากษ์วิจารณ์ธรรมดาคงไม่ถึงขั้นต้องเรียกมาทำความเข้าใจแต่ถ้าเป็นการปลุกระดมเพื่อให้เกิดการชุมนุมอย่างกรณีของนายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบอกลายจุดที่โพสต์เชิญชวนให้ใส่เสื้อสีแดงในวันอาทิตย์ก็อาจจะเข้าข่ายการปลุกระดมในทางการเมืองและอาจนำไปสู่การชุมนุมนั้นจะต้องมีการจัดการขั้นเด็ดขาดเพราะคสช.
คงไม่ยอมให้มีการชุมนุมสร้างความวุ่นวายขึ้นภายในประเทศอีกครั้งเป็นแน่ฝ่ายความมั่นคงย้ำถึงแนวทางในการควบคุมสถานการณ์ว่าจะให้โอกาสทำผิดแค่สามครั้งเท่านั้นถ้าทำผิดครบสามครั้งและยังมีพฤติกรรมแบบเดิมอีกก็จะมีมาตรการจัดการขั้นเด็ดขาดคสช.เองก็ย้ำว่าการเชิญบุคคลเหล่านี้มาเพื่อปรับทัศนคติเท่านั้นไม่ได้ต้องการไล่ล่าหรือจับกุมอยากให้ทุกฝ่ายร่วมมือกันให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้โดยอาศัยอำนาจตามประกาศกฎอัยการศึกหากใครทำให้สถานการณ์บ้านเมืองไม่เป็นปกติคสช.จำเป็นจะต้องเชิญมาทำความเข้าใจส่วนการดำเนินการกลุ่มคลื่นใต้น้ำได้ให้เจ้าหน้าที่แต่ละกองทัพภาคติดตามพฤติกรรมของกลุ่มบุคคลเหล่านี้รวมถึงจัดชุดลงไปทำความเข้าใจกับประชาชนที่ถูกกลุ่มผู้ไม่หวังดีปลุกปั่นให้เกิดความแตกแยกเพราะคสช.คงไม่ยอมให้บ้านเมืองเกิดวิกฤตขึ้นมาอีกหวังให้ทุกฝ่ายร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาของประเทศในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจว่าคสช.จะเล่นไม้แข็งเช่นนี้ในทุกครั้งที่สถานการณ์บ้านเมืองถึงจุดหัวเลี้ยวหัวต่อหรือไม่เพราะยังมีอีกหลายเรื่องที่จะต้องเข้าไปสู่สถานการณ์เผชิญหน้าแค่คดีความของนางสาวยิ่งลักษณ์ที่เหลือก็เกือบสิบคดีแล้ว Now ยี่สิบหก รายงาน